สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็พี่จ๋าพาทุกคนมาติดพุ่มกันนะครับผมก็มีน้องๆมาช่วยติดนะครับผมก็ตามที่พี่จ๋าได้บอกกับทุกคนตั้งไว้นะครับวันก่อนก็วัดชนารามนะครับวันนี้นะครับพรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวัดไฟโรจน์นะครับผมก็ได้จำนวนเงินมาแล้วนะครับผมและก็เอามาให้ พี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆนะครับเอามาช่วยกันติดกันนะครับมาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับผมก็ ขอให้บุญครั้งนี้นะครับส่งไปถึงแนวหลังทุกท่านเลยนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมก็พี่จ๋าก็พาพุ่มมานะครับเอามาให้น้องๆติดกันนะครับผมเมื่อตอนเย็นก็ไปสมโภชนะครับพี่จ๋าก็ไปประชุมนะครับไปประชุมกลับมานะครับมาเย็นแล้วมาสมโภชไม่ทันนะครับเอาเอาพุ่มไปสมโภชไม่ทันก็เลยเอาไปพรุ่งนี้ทีเดียวเลยนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นการ ทอดผ้าป่าทีเดียวเลยนะครับผมก็วันนี้ก็ติดพุ่มตั้งไว้นะครับช่วงนี้งานยุ่งมากเลยจะถ่ายคลิปให้กับทุกคนได้ดูกันก็ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับผมก็ พรุ่งนี้อีกนะครับพรุ่งนี้ก็ทั้งวันอีกนะครับผมก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ลืมพุ่มไม่ได้นะครับผมเป็นแรง เป็นแรงบุญนะครับผมเป็นแรงบุญจากแนวหลังนะครับที่ว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันนะครับร่วมอนุโมทนาสาธุกันมานะครับผมและก็ มาลงอยู่ในกองนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่จ๋าก็จะเอากฐินอ่าไม่ใช่กฐินกฐินอีกแล้วจะเอาผ้าป่านะครับจะเอาผ้าป่าพรุ่งนี้นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปถวายวัด พรุ่งนี้นะครับผมก็วันนี้ก็
แดงแดงกับเขียวแดงกับเขียว
ให้น้องๆมาติดกันก่อนนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับผม
แดง
อ่านะครับผมก็โอเคนะครับก็ดุลนะครับผมพี่ดุลและก็น้องๆและก็พี่อ้วนนะครับพี่อ้วนพี่อ้วนนี่ติดสักใบเลยยังพี่อ้วนนี่
ติดหลายใบแล้วครับ
ติดหลายใบแล้วติดใบอะไรบ้าง
ใบร้อยครับ
ติดที่ไหนติดในกระเป๋าไหมหรือว่า
ไม่มีครับตรวจดูได้ครับ
ไม่มีนะ โอเคนะครับผมก็อ่ะ นะครับก็เรามาติดพุ่มกันนะครับผมก็อนุโมทนาสาธุไปด้วยกันนะครับให้อ่าให้น้องๆนะครับผมให้น้องๆช่วยติดนะครับก็ได้บุญร่วมกันนะครับได้บุญไปด้วยกันนะครับผมก็เป็น งานนะครับงานของน้องๆก็ออกลาดตระเวนลาดตระเวนนะครับเป็นงานบูบ้างนะครับ บางห่วงก็เป็นงานบุญบ้างนะครับผมก็เสริมสิริมงคลให้กับตัวเองด้วยนะครับผมก็ ขอให้แนวหลังทุกท่านนะครับที่ร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้นะครับผมที่ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้ส่งผลไปถึงตัวของท่านเองและก็ครอบครัวนะครับขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ อย่าได้เจ็บได้ป่วยร่ำรวยเงินทองนะครับผม ตลอดตั้งปีและก็ตลอดไปนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับขอให้บุญครั้งนี้ได้หนุนนำให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความสุขความสุขนะครับผมสาธุนะครับก็โอเคนะครับผมก็อันนี้ถ้าพี่จ๋าติดอยู่คนเดียวนี่ก็น่าจะนานอยู่พอสมควรนี่ให้น้องๆติดให้นะครับแป๊บเดียวนะครับผมนี่แป๊บเดียวก็ติดจะหมดแล้วนะครับผมจะหมดแล้ว นะครับก็ติดได้นะครับผมพี่ดุลนะครับพี่ดุลเกก็เป็นมุสลิมแต่เกก็มาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวัดหรืองานมัสยิดนะครับผมได้บุญหมดนะครับได้บุญหมดนะครับผมก็ช่วยกันนะครับนี่ก็เป็นงานวัดนะครับผมงานวัด กำลังพลพี่น้องมุสลิมของเราก็สามารถที่ว่าทำได้นะครับทำได้ช่วยได้นะครับไม่บาปนะครับสิ่งไหนที่ว่าส่งเสริมศาสนานะครับก็ ไม่ไม่มี ไม่มีใครห้ามนะครับไม่มีใครห้ามในศาสนาสิ่งนั้นคือเราทำไปแล้วแล้วก็สบายใจนี่คือได้บุญนะครับคืออย่าไปหลงเชื่อนะครับอย่าไปหลงเชื่อ คำจอมปลอมของกระบวนการ บี อาร์ เอ็น นะครับผม เรา ไทยพุทธเรามุสลิมนะครับเป็นพี่น้องกันอยู่ร่วมร่วมชาติเดียวกันอยู่ด้วยกันนะครับพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับเราเป็นคนไทยล้วนแล้วแต่เป็นคนไทยด้วยกันนะครับผมนี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ดุลด้วยนะครับผมนี่นะครับผมก็ถ้ามีงานมัสยิดก็ขอให้บอกนะครับให้พี่ดุลบอกเดี๋ยวพี่จ๋าก็จะ ร่วมด้วยจะช่วยด้วยนะครับผมก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับผม ก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พี่จ๋าก็พาบุญมาฝากกับทุกคนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผมพรุ่งนี้ก็พี่จ๋าก็จะพาเข้าไปในวัดไปทอดพระป่าแล้วนะครับผมก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้พี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมพี่จ๋ากับพี่ดุลต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่กับพี่จ๋าคลิปต่อไปนะครับผมใครจะร่วมอนุโมทนาบุญก็ยังทันนะครับยังทันก็เข้ามาได้เลยนะครับผมก็พรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับผมก็พี่จ๋าก็จะ เอาไปวัดแล้วนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อ้วนไปไหน